ขุดลงไปลึกไหมนี่ ก็ดูก่อนนะครับ นี่ฮะ อือหือ สวยงามครับนี่ฮะ อุ้ย โอ้โห ปรากฏว่า หักครับ ไม่ใช่มืออาชีพครับ หัก เดี๋ยวขุดซ้ำครับ นี่เป็นพิธีที่ไม่ถูกต้องครับผมขุดไม่เป็นครับ ก็ลองขุดตามภาษา เกษตรกรมือใหม่หัด หัดปลูก ก็นี่ไงฮะของจริงทำไม่เป็นครับ เดี๋ยวเอาใหม่ครับ ฮะ โอ้โห สำเร็จจนได้ อืม ผมขุดลึกเกินไป นี่ฮะ คิดว่า ปกติเราเห็นเขาจะต้องขุดประมาณนี้ ตัดประมาณนี้ นี่ผมขุดลึกเกินไป ลงไปที่รากที่โคลนมันเลย หมดแล้วขึ้นมายาก โอ้โห เสียมงอ <laughs> เสียมงอเลยครับท่านผู้ชม <laughs> เดี๋ยวเราขุดหน่ออื่นต่อไปครับ เมื่อขุดแล้วเราก็กลบนิดนึง นำใบเก่าๆของเขา มากลบนะครับ ขุดหน่อต่อไป อุ้ยอย่างนี้พอได้นะครับ พอได้ เสียดายแหว่งไปนิดนึง ไม่ <laughs> เป็นไร นี่ข้างใน นี่หนึ่งครับ มีอีก